เกิดเหตุสุดระทึกหม้อแปลงไฟระเบิดทำให้ไฟช๊อตร้านขายเฟอร์นิเจอร์และเครื่องมือการเกษตรไฟลุกไหม้ด้านใน10กว่าชีวิตต้องปีนบันไดหนีไฟเอาตัวรอดเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เสม็ดพร้อมด้วยนายวินัย พ้นภัยพาลนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองอ่างศิลาได้รับแจ้ง มีเหตุเพลิงไหม้อาคารพาณิชย์5ชั้นเป็นร้านขายเฟอร์นิเจอร์และอุปกรณ์การเกษตรพื้นที่หมู่ที่3ตำบลเสม็ดอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีหลังรับแจ้งจึงรีบรุดไปตรวจสอบ พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ดับเพลิงรถกระเช้าเทศบาลเมือง1คันรถดับเพลิงเทศบาลเมืองอ่างศิลา2คันเทศบาลเมืองชล1คันเทศบาลตำบลเสม็ด1คันเทศบาลตำบลห้วยกะปิ1คัน จากนั้นเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าได้ทำการตัดระบบไฟฟ้าภายในอาคารก่อนจะตัดประตูจากข้างนอกเข้าไปด้านในแล้วเร่งระดมฉีดน้ำดับเพลิงโดยใช้เวลาประมาณ30นาทีค่ะจึงสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้จากการตรวจสอบพบว่าไฟได้ไหม้ท่อ PVC และกล่องกระดาษในอุปกรณ์ เครื่องมือช่างและการเกษตรที่อยู่บริเวณชั้นล่าง และทำให้กลุ่มควันพวยพุ่งขึ้นด้านบนชั้นที่5ค่ะจากการสอบถามนางสิริพรศิระไพบูลย์อายุ61ปีเจ้าของร้านได้เปิดเผยว่าตอนที่เกิดเหตุตนอยู่ภายในอาคารกว่า10ชีวิตจากนั้นได้มีหม้อแปลงไฟระเบิดจากด้านนอกทำให้ด้านในเกิดไฟฟ้าช็อตลัดวงจรทำให้ไฟลุกไหม้จากด้านล่างตนจึงได้ตะโกนเรียกทุกคนว่า ไฟไหม้แล้วได้พากันหาทางออกโดยการปีนบันไดลิงด้านหลังอาคารหรือบันไดหนีไฟฉุกเฉินออกมาได้จนครบหมดค่ะไม่มีใครได้รับบาดเจ็บส่วนของที่เสียหายจะเป็นเฟอร์นิเจอร์ท่อ PVC กล่องกระดาษและเครื่องมืออุปกรณ์ช่างและการเกษตรบางส่วน ส่วนค่าความเสียหายยังประเมินค่าไม่ได้เพราะต้องรอตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งค่ะ ทางด้านนายวินัยพ้นภัยพานนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองอ่างศิลาได้เล่าว่าหลังจากได้รับแจ้งก็รีบมาตรวจสอบพร้อมกับเจ้าหน้าที่ดับเพลิงและประสานรถดับเพลิงให้เร่งมาระดมฉีดน้ำดับไฟเพื่อไม่ให้ลุกลามขึ้นชั้นบนและไปยังอาคารด้านข้างจากการตรวจสอบพบว่าไฟไหม้เฉพาะชั้นหนึ่งเท่านั้นไม่ได้ลุกลามขึ้นด้านบนและพบว่าเป็นเครื่องมือการเกษตรเฟอร์นิเจอร์กล่องกระดาษและ PVC ซึ่งเป็นฉนวนไวไฟแต่ก็สามารถดับเพลิงเอาไว้ได้อย่างรวดเร็ว ส่วนสาเหตุนั้นเกิดจากหม้อแปลงเสาไฟด้านนอกระเบิดทำให้ไฟช็อตอยู่ด้านในและเกิดไฟฟ้าลัดวงจรจึงทำให้ไฟไหม้ในครั้งนี้ส่วนคนที่ติดในอาคารก็ช่วยออกมาได้ทั้งหมดไม่มีใครได้รับบาดเจ็บอะไรทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจจะได้รอตรวจสอบสาเหตุและสอบสวนเจ้าของอาคารอีกครั้งเพื่อจะได้ดำเนินการตามกฎหมายและประเมินค่าเสียหายในครั้งนี้ต่อไป News24 สถานีประชาชน วิสาร แสงเจริญ ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน